Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
เริ่มเลยเริ่มเลย
โอเค
เดี๋ยวตกกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหลิงออมก็ได้ออกงานนะคะ ร่วมกับ Grab แล้วก็เอกพททค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือคอนเซ็ปต์ก็คือ玩游泰国一定要用 Grab
ค่ะหรือว่าเที่ยวทั่วไทยสุขกันใหญ่ไว้ใจ Grab นะคะก็เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยเที่ยวไทยเยอะขึ้นแล้วก็ได้รู้ถึงเสน่ห์ของประเทศไทยในภาคต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
อืม
ก็สามารถใช้ Grab ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การสั่งอาหารด้วยนะคะ ก็ขอฝากหลิงอ้อมในโปรเจกต์เที่ยวทั่วไทย
สุขกันใหญ่
ไว้ใจ Grab นะคะ
ไว้ใจ Grab ค่ะ
เห็นมีโค้ดส่วนลดด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โค้ดอะไรเอ่ย
ของน้องออมก็จะเป็น City นะคะส่วน
ใช่ของพี่หลิงก็จะเป็น Nature ค่ะ
ค่ะ
อืมพูดถึง Friend of Grab ของเราหน้าที่ของเราต้องทำอะไรบ้าง
หน้าที่ของเราก็คือเป็นผู้ใช้แล้วก็เป็น <chuckles> เป็นแนะนำ <chuckles>
เป็น represent เหมือนเราช่วย represent
ใช่
Grab แล้วก็การท่องเที่ยว่ด้วย
ใช ก็คือเราก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงเพื่อที่จะแนะนำให้ชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยด้วยกันมาเที่ยวต่างจังหวัดเที่ยวกรุงเทพด้วยกันค่ะเพื่อที่จะค้นหาเสน่ห์ของ Grab แถมยังเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
สุดท้ายฝากหน่อยกับ Grab
ค่ะก็ขอฝาก Grab ด้วยนะคะเที่ยวกับทททค่ะเพื่อที่จะเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะสามารถไปทั่วไทยได้เลยค่ะเขา
อืม อ่า
support ทั่วไทยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นึกถึงการท่องเที่ยวก็นึกถึง Grab นะคะ
อ่าก่อนพูดถึงวันเกิดย้อนกลับไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
แฟนมีตที่เกาหลี
เกาหล
สนามบินีแตก <laughs>
อ๋ อใช่ก็แฟนๆก็มา
อืม
รับเราที่สนามบินค่ะใช่ก็ดีใจที่เป็นครั้งแรกที่หลิงออมได้ไปจัดแฟนมีตที่เกาหลี
มารอเจอ
อืม
ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่คิดว่าแฟนๆจะมาให้กำลังใจแล้วก็ support เยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่คอยมา support ด้วยนะคะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างวันนั้น
สนุกสนานได้พูดภาษาเกาหลีด้วย
ใช่ ใช่
เออ
แล้วก็ได้กินอาหารเกาหลีด้วยคือมันเป็นอะไรที่แบบเออจริงๆจริงๆทำที่ประเทศไทยด้วยแหละค่ะแต่ที่อยู่ที่ไทยก็กินอาหารเกาหลีแต่พอไปอยู่ที่นู่นอ่ะมันเหมือนเราได้แบบ
เออ อืม อืม
มันเราได้เล่นกับแฟนคลับไม่ของจริง
ได้ลองของจริงเนาะ <chuckles> อ๋อ
<chuckles> เราก็ได้เล่นกับแฟนคลับด้วยอะไรอย่าง
เออ
อืม
งี้ค่ะก็ดีใจดีใจที่ได้เจอกันเป็นครั้งแรกค่ะแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วย
อืม อืม เหมือน culture exchange เบาๆใช
อืม แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
่
<chuckles>
สนุกดีค่ะชอบ
เออ เป็นไงบ้าง ได้เที่ยวด้วยไหมหรือว่าแบบ fan meet อย่างเดียว
อ๋อไม่ได้เที่ยวค่ะใช่แค่แบบไปลงเครื่องอาจจะแบบแวบไปกินข้าวแล้วก็เดินตลาดนิดหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นฝนตกแล้วก็รีบกลับไปพักผ่อนเพื่อที่จะเตรียมงานวันถัดไปแล้วก็กลับเลย
อุ๊ย อืม อืม อ่ะน้องออมอยากเที่ยวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่อยากเที่ยวเสียดายวันนั้นฝนตกค่ะวัน
<chuckles> เออ
2-3 ชั่วโมงที่เราว่างอ่ะมันฝนตกพอดีเราก็เลยแบบอ่ะรีบเดินรีบกลับอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็วันรุ่งขึ้นพอเสร็จจาก
อืม
fan meet ก็ต้องออกจากโรงแรมตั้งแต่แบบตี 5 6 โมงอะไรอย่างงี้
อืม
เช้าเลย
กันค่ะก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้เที่ยวแต่ว่าไว้จะกลับไปอีกแน่นอนค่ะ
เออหายเหนื่อยไหมพอเราเห็นแฟนคลับแบบอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมารอต้อนรับเราเยอะมาก
หายเหนื่อย หายเหนื่อยหายเหนื่อยทุกครั้งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่ไหนอะนะคะก็ดีใจตลอดเลย
ใช่
อืม
อืม
หลังจากนี้จะมี fan meet ที่ต่างประเทศที่ไหนอีกไหม
อ๋อก็จะมีไปที่สิงคโปร์อีกนะคะแล้วก็
อา
ก็สามารถติดตามในโซเชียลละกัน
<chuckles> หรือว่าบอกยังไม่ได้
ใช่เพราะเราไม่รู้ไหนบอกได้บ้างไง
เออหรือว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะได้ไปไหนบ้าง <chuckles>
อ๋อ เป็นเส้นบางๆเนาะ
เออ
ระหว่างไม่รู้กับไม่บอก
เออก็ให้รอติดตามเนาะ
ก็ ใช่มีติดตามได้เรื่อยๆใช่ค่ะ
อืม
ย้อนกลับไป
อะ
fan meet นี่ไหมคะเห็นว่าพี่หลิงมีเซอร์ไพรส์ให้น้องด้วยบนเวที
เซอร์ไพรส์หมายถึงว่าใน fan meet เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใน fan meet เราก็ได้เซอร์ไพรส์เอาเค้กไปให้เซอร์ไพรส์ให้วันนั้นเลยใช่ก็จะได้รวมแฟนๆด้วยไปสุขสันต์วันเกิดน้อง
อื
อืม
ใช่
ม
ถือว่า mission complete ไหมคะน้องรู้ตัวมาก่อนไหม
ค่ะ ถือว่าคำผิดนะน้องน่าจะไม่รู้ตัว
น้องอะไม่รู้ตัวพี่ก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันเนาะว่าตอนนั้นใช่ไหม
หมายถึง
อันนี้คือเมื่อใน fan meet ที่ไหน
fan meet เกาหลีค่ะ
อ๋อ fan meet เกาหลี
ใช่ใช่
complete อยู่ค่ะ complete อยู่
เออแต่ว่ากลับมาก็เซอร์ไพรส์
ก็เซอร์ไพรส์อีกรอบ
อีกรอบ
เซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
<laughs> เออ
ใช
เอาพูดถึงวัน่เกิด
วันเกิด
ของน้องออม น้องออมเป็นไงบ้างวันเกิดครบรอบ23ปีของเรา
ก็ได้ของขวัญที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้จากคนที่รู้จักเลยคือพี่หลิงซื้อ
เออ
หนู <laughs> คือหนูไม่คิดว่าจะมีใครกล้าซื้อสัตว์เลี้ยงให้ใครอีกคนนึงเพราะมันคือแบบ
ต้องเออๆๆๆ
ความรับผิดชอบอะนึกออกไหมมันคือความรับผิดชอบแบบชีวิตหนึ่งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ออมเชื่อว่าพี่หลิงอะน่าจะอยู่กับออมจนแบบรู้หมดแล้วว่าออมสามารถทำได้เพราะด้วยความที่แบบเราเคยอ่ะบอกก่อนได้ลูกนกแก้วมาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ
อืม อืม
อืม
น้องอาบูค่ะก็มาเป็นพี่น้องกับอูนิ ใช่ก็ดีใจมากเพราะว่าตอนแรกอะเราบอกพี่หลิงว่า
เออ
เราอะอยากได้นกอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกนานมากแล้วบอกจนตัวเจ้าตัวเองก็ลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วย
อืม
เปลี่ยน
condition บางอย่างอาจจะทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ถอดใจไป
อืม
เอ๊ะตอนนั้นไม่ได้บอกอย่างนี้
แต่ตอน ฮะ
ตอนนั้นบอกว่าแม่ไม่ให้
แม่ไม่ให้เลี้ยง
ตอนนี้บอกว่าไง
แหม หนู
ไม่ไม่แต่
เออๆ
ก็เลี่ยงมาตลอด
ว่าถ้าผู้หญิงไม่ใช่ถ้าผู้หญิงหนูจะหลิงจะไม่สามารถให้ได้เพราะว่าหลิงรู้สึกว่าคือหนึ่งชีวิตมันสำคัญมากหลิงต้องแบบดูความรับผิดชอบของน้องด้วยใช่
อ๋อเออเออตอนนั้น ด้วย แม่ไม่อยากให้เลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมองว่าอูนิตัวเดียวก็พอแล้วชีก็คงมองเรื่องเวลาอะไรอย่างงี้แหละ
อืม อืม เออ พี่หลิงทำไมเราถึงตัดสินใจซื้อนกให้อย่างที่เราบอกว่ามันแบบเกี่ยวกับชีวิตด้วย
คืออย่าง ใช่อย่างที่บอกว่าคือจริงๆการที่ให้หนึ่งชีวิตมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
อืม
ซึ่งตอนนั้นน้องก็คือพูดมาตลอดว่าเออคือจริงๆน้องอะซื้อแล
จะซื้อแล้
อ่
้วซื้อ
ว
า
แล้วแต่ว่าแม่
คือความตั้งใจของน้องอยากจะซื้ออยู่แล้ว
ใช่แม่ไม่อนุญาตด้วยคือน้องอะขอเจ๊ซื้อให้หน่อยเจ๊ซื้อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่ตอนแรกเขาบอกชิ้นใหญ่กว่านี้อีกนะ
เออ
บอกอยากได้ดัชชุน
ไม่ได้อันนั้นคือใหญ่คืออันนั้นคือต้องให้เวลาซึ่งตอนนี้เรามีเวลาใช่ว่าเราสองคนทั้งสองคนไม่มีเวลาซึ่งแบบไม่ผ่านไม่ได้จริงๆก็เลยแบบว่าเออถ้าได้นกน้องก็จะน่าจะดีใจแล้วก็น่าจะเติมเต็มน้องได้ดีแล้วส่วนใช่ส่วนพี่อะก็เชื่อว่าน้องอะรับผิดชอบชีวิตของนกอะ
โอ้โห ต้องมีเวลาเลี้ยงเนาะอันนั้นนะ อืม
อืมใช่
ได้ ใช่ก็เลยแบบว่าอ่ะซื้อให้แล้วกันน้องน่าจะแบบดีใจกับของขวัญชิ้นนี้
และดีใจมากเลยเมื่อวานจะร้องไห้อุ๊ยอยากได้อยากได้มานานแล้วแล้วพี่เขาก็รู้ด้วยว่าหนูเคยเลี้ยงนกแก้วมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้ว่าเราเลี้ยงเป็นอยู่แล้วแหละ
ใช
อืมแม่ก้อย่ว่ายังไงบ้างน้องหลิง
ฮะ
เอ้ยน้องออมแม่ก้อยว่ายังไงบ้างเพราะว่าตอนแรกแม่ก้อยไม่ให้เลี้ยง
ไม่ว่าเลย
อ้าว
สักคำงงมากคือตอนแรกไม่ให้นะ
คือพี่หลิงไปขอคุณแม่ก่อน
ตอนแรกไม่ให้เลี้ยงแล้วพอได้มาปุ๊บ ไม่บ่นเลยเป็นคนอุ้มกลับบ้านด้วยเธอเห็น story เราปะ
เห็น story นั่น
เป็นคนอุ้มกลับบ้านด้วยงงเลย
เรา
เออ
เราให้แล้วเรารีบไปเดินไปขออนุญาตคุณแม่
<laughs>
แล้วแม่เล่าให้ออมฟังว่าพี่หลิงนะแม่ก็ว่าแล้วทำไมพี่หลิงมีพิรุธกับแม่เห็นยิ้มตาปิดแล้วก็เฮแล้วก็เดินไป
เออ
ยิ้มแบบ
<laughs> เอาก็เกรงใจแม่
แล้วก็วิ่งหนีไป
เออ
เออ
ดูแลน้องดีๆด้วยนะ
สัญญา
เออ
<chuckles>
เราสัญญาแล้ว
ก็เป็นแสดงว่าเป็นของขวัญที่ถูกใจมากๆ
ถูกใจมากดีใจที่สุดในปีนี้เลยอ่ะคือดีใจจริง
หลายคนอยากรู้อาบูมีความหมายว่าอะไรอ่ะ
อืม
ๆอาบูเหรอ จะบอกดีไหมนะไม่บอก
อ่าเป็นความลับแหละ
เป็นความลับละจริงๆชื่ออาบูนามสกุลชิคเก้นค่ะเพราะว่าพี่หลิง อยากให้ชื่อชิคเก้นออมอยากให้ชื่ออาบู
จริงๆตอนแรกอยากให้ไก่มา <laughs> แต่ว่าเกรงใจอีก อยากให้น้องได้กินไข่ทุกวันทุกเช้าแต่ว่า
<laughs> อยากให้เลี้ยงไก่เพื่อให้ได้
ขอบคุณ
ใช
กินไข่
นะ
่
ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆที่ซื้อนกมาให้
ได้เอานก นกก็พอเออก็เลยอยากตั้งชื่อให้ชิคเก้น
อืม
อืม
ค่ะ
โอเค
ก็กลายเป็นอาบูชิคเก้น
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ